สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โรมาโน่ confirm นะครับลิเวอร์พูลคุยต่อเนื่องเอเย่นเอเกติเก้จะยื่นข้อเสนอล่าตัวแทนนูนเยส หงแดงเดินเครื่อง รายงานล่าสุดจากฟาบิโซโรมาโน่นะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูลติดต่อกับคนใกล้ชิดของฮูโก้เอเกติเก้อย่างสม่ำเสมอ ตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับยังคงร้อนระอุต่อเนื่องล่าสุดฟาบิโซโรมาโน่กูรูทางด้านการย้ายทีมชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าล่าสุดที่แฟนบอลหงแดงต้องจับตา โดยยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงติดต่ออย่างต่อเนื่องกับคนใกล้ชิดของฮูโก้เอเกติเก้กองหน้าดาวรุ่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเพื่อเตรียมดึงตัวมาเป็นทายาทคนใหม่ในแดนหน้า โรมาโน่นะครับได้กล่าวผ่านช่อง YouTube Channel ของเขาเองว่า สถานการณ์ของดาร์วิน นูนเญซคาดว่าจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้บอร์ดบริหารลิเวอร์พูล FSG ต้องเร่งดำเนินการหาตัวแทน ด้วยการที่ดาร์วินจะย้ายออกไปเอติกิเก้จึงเป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลโรมาโน่กล่าว ลิเวอร์พูลได้พูดคุยกับเอเย่นต์ของนักเตะแล้วตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม และยังคงติดต่อกับคนใกล้ชิดของเขาอย่างสม่ำเสมอด้วยดังนั้นเอเกติเก้ยังคงอยู่ใน list รายชื่อที่ลิเวอร์พูลต้องการอย่างแน่นอนความเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดเนื่องจากฟลอเรน แพทเทนเบิร์กนักข่าวอีกรายได้เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีต่างก็กำลังเปิดศึกสามเส้าเพื่อแย่งชิงลายเซ็นกองหน้าในวัย 22 ปีรายนี้เช่นกัน โดยปีแสดงถึงขั้นได้ติดต่อกับเอเย่นต์ของนักเตะเพื่อแสดงความสนใจอย่างจริงจังแล้ว อย่างไรก็ตามการที่ลิเวอร์พูลเดินเกมล่วงหน้าและยังคงทาบทามอย่างไม่ลดละก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ การเลือกเป้าหมายไปที่เอเกติเก้ยังถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่สมเหตุสมผล แม้ว่าหลายคนอาจมองว่าเขายังไม่ถึงระดับของอเล็กซานเดอร์อิชักแต่แน่นอนว่าเขามีค่าตัวที่ถูกกว่าดาวยิงของนิวคาสเซิลมากซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งหลังจากที่ลิเวอร์พูลเพิ่งทุ่มเงินไปถึง116ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลคว้าตัวฟลอเรนเวียตมาเสริมทัพ การติดต่อเอเย่นต์ของเอเกติเก้อย่างต่อเนื่องนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่า FSG กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการขายดาร์วิน นูนเญซและต้องการที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดเพื่อคว้าตัวดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสชุดยู 21 ปีทันทีที่มีตำแหน่งว่างในทีม แฟนบอลต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะคู่แข่งสำคัญอย่างแมนยูและเชลซีเพื่อปิดดีลดาวยิงอนาคตไกลรายนี้ได้สำเร็จหรือไม่ หงส์แดงไร้กังวลแม้เอกิติเก้รับว่าเป็นเด็กผีชี้เคสของเคอร์เกตก็พิสูจน์แล้วใจนักเตะสำคัญกว่า เป้าหมายเป็นเด็กผีฮูโกเอเกติเก้นะครับก็หน้าเป้าหมายของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งแต่เด็ก ทำกลางกระแสข่าวที่ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าไล่ล่าตัวฮูโกเอเกติเก้กองหน้าดาวรุ่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็มาเสริมคมในยุคของอาร์เนอร์สล็อตประเด็นที่น่าสนใจถูกหยิบยกขึ้นมาก็คือการที่เจ้าตัวเคยยอมรับว่าเป็นเด็กผีหรือแฟนบอลคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนยูมาตั้งแต่เด็ก การให้สัมภาษณ์ของเอเกติเก้กับสื่อฝรั่งเศสเมื่อเดือนธันวาคมปี 2014 ที่ว่าสโมสรโปรดของผมในวัยเด็กคือแมนยูอาจทำให้หลายคนกังวลว่าหงส์แดงอาจเสียเปรียบในการแย่งชิงลายเซ็นครั้งนี้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ล่าสุดของมิลอสเคอร์เกสได้กลายเป็นบทพิสูจน์ชั้นดีทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลสบายใจได้ เคอร์เกสนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีจ่อย้ายมาสวมเสื้อหงส์แดงเต็มทีก็เคยเป็นที่รู้กันว่าเป็นแฟนบอลตัวยงของปีศาจแดงเช่นกันเขาเคยกล่าวถึงไอดอลของเขาอย่างเดวิด วิดิสและความฝันที่จะได้เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่สุดท้ายที่สุดแล้วดูเหมือนว่าโปรเจกต์ที่น่าดึงดูดใจกว่าของลิเวอร์พูลในปัจจุบัน คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาเลือกย้ายมาอย่างแอนฟิลด์ นี่คือข้อพิสูจน์ว่าในโลกของฟุตบอลอาชีพความเป็นมืออาชีพและความน่าสนใจของโปรเจกต์มักอยู่เหนือความผูกพันในวัยเด็กเสมอ ดังเช่นตำนานอย่างเจมี่ กาเลเกอร์ที่เคยเป็นเด็กเอเวอร์โตเนียนมาก่อน ทำไมลิเวอร์พูลถึงน่าดึงดูดกว่าคำตอบนั้นชัดเจนมากลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเสริมทัพอย่างดุดันพวกเขาได้ตัวเจมี่ ฟริมปงมาแล้วใกล้จะปิดดีลประวัติศาสตร์กับฟลอเรนเวียตและดีลของมิลอสเคอร์เกสก็จ่อคิวสำเร็จตามมาพวกเขามีตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่นักเตะทุกคนใฝ่ฝันในทางตรงกันข้ามแมนยูกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่ยังคงวุ่นวายภายใต้กุนซือคนใหม่อย่างรูเบน อโมริมและที่สำคัญคือพวกเขาไม่มีฟุตบอลยุโรปให้ลงเล่นในฤดูกาลหน้าซึ่งถือว่าเป็นจุดด้อยครั้งใหญ่ในการดึงดูดผู้เล่นระดับท็อปสำหรับตำแหน่งกองหน้าแม้อเล็กซานเดอร์อิซักจะเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งแต่การเจรจากับนิวคาสเซิลไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ไม่ชื่อของเอเกติเก้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและเป็นไปได้จริง ท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจของฮูโกเอเกติเก้จะเป็นเครื่องชี้วัดที่น่าสนใจว่าระหว่างสโมสรในวัยเด็กที่กำลังอยู่ในช่วงที่ไม่แน่นอนกับสโมสรคู่ปรับที่กำลังสร้างทีมเพื่อความสำเร็จและมีเวทีใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่เขาจะเลือกอะไรแต่จากกรณีของเคอร์เกสดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้ว ดิวเวียตสะเทือนบาซ่าวันหงแดงกงค่าตัวดีอาร์ตเกินเพดาน นิโกวิลเลียมพลิกโผขึ้นแท่นเป้าหมายหลัก โดมิโนเอฟเฟกต์ บาร์เซโลนาวันลิเวอร์พูลที่จ่อทุ่มเงินมหาศาลซื้อฟลอเรนเวียต จะส่งผลให้ค่าตัวหลุยส์ดิอาซพุ่งสูงเกินจริง ความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับกำลังส่งแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงมาถึงถิ่นแคมป์นูหลังจากมีรายงานหนาหูว่าหงแดงใกล้จะทุบสถิติสโมสรเพื่อปิดดีลคว้าตัวฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะจากเบอร์เลเวอร์คูเซนนั่นทำให้บาร์เซโลนาเกิดความวิตกกังวลอย่างหนักว่าลิเวอร์พูลอาจใช้ดีลนี้เป็นข้ออ้างในการโกงราคาค่าตัวลุยดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียสูงเกินกว่าที่พวกเขาจะรับไหว วิเตอร์นาวาโรนะครับนักข่าวชื่อดังรายงานมาว่าบาร์เซโลนาเกรงว่าลิเวอร์พูลจะตั้งค่าตัวดิอาซไว้สูงถึง 65-80 ล้านยูโรเพื่อชดเชยกับการลงทุนครั้งใหญ่กับเวียตอย่างไรก็ตามเจ้ามุทุมได้ขีดเส้นตายและกำหนดเพดานเหล็กสำหรับค่าตัวของดิอาซเอาไว้อย่างชัดเจนที่ 60 ล้านยูโรและจะไม่เข้าสู่โต๊ะเจรจาหากหงแดงเรียกร้องสูงกว่านี้ สถานการณ์ล่าสุดยิ่งน่าติดตามนะครับเมื่อมีรายงานมาว่าแม้ลุยดิอาซจะเป็นนักเตะคนโปรดของเดโก้ผู้นำการกีฬาของบาร์เซโลนาแต่ตอนนี้นิโก้วิลเลียมปีกความเร็วสูงจากแอตแลนติกบิลบาโอก็ได้พลิกโผขึ้นมาเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของสโมสรแทนที่เป็นที่โหล่แล้ว โดยบอร์ดบริหารกำลังพยายามหาวิธีที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาของวิลเลียมซึ่งอยู่ที่ 62 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามนะครับแต่ละดีลก็มีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป บาร์ซ่าเผชิญกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะแม้ดีลของดิอาซอาจมีราคาสูงแต่พวกเขาจะสามารถเจรจาผ่อนชำระได้ในขณะที่ค่าฉีกสัญญาของนิโก้วิลเลียมต้องจ่ายเป็นเงินสดก้อนเดียวเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับดีลของนิโก้ยังสร้างความกังวลภายในสโมสรบาร์เซโลนาเองเนื่องจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของเขากับลามีนยามาลและผู้เล่นบาร์ซ่าคนอื่นอาจกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงบางอย่างในห้องแต่งตัวแม้ว่าจอห์น ราโปต้าประธานสโมสรจะพร้อมมองข้ามประเด็นนี้เพื่อเซ็นสัญญากับนักเตะก็ตาม บาร์เซโลนาจึงต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะยอมเสี่ยงกับดีลที่ซับซ้อนของนิโก้วิลเลียมหรือจะกลับไปหาลุยดิอาซและหวังว่าลิเวอร์พูลจะยอมลดราคาลงมาตามที่พวกเขาต้องการดราม่าไม่จบนะครับสนามบินลิเวอร์พูลแขวะเทรนต์เจ็บจี๊ดบินจากแมนเชสเตอร์ด้วยซ้ำก่อนประเดิมชุดขาวแขวะแรงก่อนเดบิวต์บัญชีอย่างเป็นทางการของสนามบินลิเวอร์พูลจอห์นเลนนอนโพสต์ข้อความสุดจี๊ดแฉะเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอดีตลูกหม้อของทีมก่อนประเดิมสนามนัดแรกกับเรอัลมาดริดดราม่าร้อนระอุไม่จบสิ้นแม้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการแล้วแต่ดูเหมือนรอยร้าวกับเมืองเกิดอย่างลิเวอร์พูลยังคงฝังลึกล่าสุดบัญชี X หรือว่า Twitter อย่างเป็นทางการของสนามบินลิเวอร์พูลจอห์นเลนนอน ได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกโซเชียลด้วยการโพสต์ข้อความแขวะอดีตลูกหม้อของทีมอย่างเจ็บแสบก่อนที่เจ้าตัวจะลงประเดิมสนามนัดแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลในวันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับ จุดเหตุของเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อเทรนต์ได้โพสต์คลิปวิดีโอ การเดินทางสู่มาดริดเพื่อเปิดตัวกับสโมสรใหม่พร้อมติดแฮชแท็ก อีโมจิรูปบ้านและหัวใจสีขาวเสมือนว่ามาดริดคือบ้านหลังใหม่ของเขาแต่เรื่องกลับไม่จบแค่นั้นเมื่อบัญชีของสนามบินลิเวอร์พูลได้รีโพสต์ข้อความดังกล่าวพร้อมแคปชั่นสั้นๆตาแรงว่าเขาบินจากแมนเชสเตอร์ด้วยซ้ำ ที่เด็ดกว่านั้นก็คือ ในตอนแรกโพสต์ดังกล่าวมีการใช้อีโมจิรูปงู ซึ่งมักจะใช้ในความหมายเชิงลบเกี่ยวกับการทรยศก่อนที่จะถูกแก้ไขเป็นรูปอีโมจิรูปตากรอกไปมาในภายหลังโพสต์นี้กลายเป็นไวรัลในทันทีและได้รับความสนใจจากแฟนบอลทั่วโลกที่เข้ามาแสดงความเห็นกันอย่างล้นหลาม การกระทำของสนามบินลิเวอร์พูลนะครับสะท้อนเห็นถึงความรู้สึกของแฟนบอลหงส์แดงบางส่วนที่ยังไม่พอใจกับการตัดสินใจ ย้ายทีมของเขาโดยเฉพาะการที่เทรนต์นะครับให้สัมภาษณ์ในงานเปิดตัว ว่าเขาเรียนภาษาสเปนมานานแล้ว 2-3 เดือนยิ่งทำให้ใครหลายคนมองว่าเขาได้วางแผนการย้ายทีมไว้นานแล้วก่อนที่ฤดูกาลจะจบลงเสียอีก แม้ว่าในงานแถลงข่าวเปิดตัวเทรนต์จะพยายามเอาใจแฟนบอลใหม่ด้วยคำพูดที่ว่าผมต้องการคว้าแชมป์มากมาย ฮาลามาดริดแต่การหยอกล้อหรือแขวะครั้งนี้ยิ่งเพิ่มแรงกดดันและความน่าจับตามองในเกมประเดิมสนามของเขากับอัลอิลัดในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอย่างไม่ต้องสงสัยนะฮะดราม่าข้ามทวีป แฟนเรดช็อกเดือด FSG เทเดนเวอร์ชี้ลำเอียงทุ่มเงินให้กับลิเวอร์พูลซื้อเวียต แฟนเบสบอลโวยแหลกนะครับแฟนทีมบอสตันเรดช็อกเดือดจัดหลังทีมเทรดสตาร์ดังราฟาเอลเดนเวอร์ดราม่าร้อนระอุข้ามทวีปนะครับกลุ่มแฟนบอลบอสตันเรดช็อกแห่งศึก MLB กำลังแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือ FSG กลุ่มเจ้าของสโมสร หลังการตัดสินใจเทรดราฟาเอลเดเวอร์สตาร์คนสำคัญของทีมไปยังซานฟรานซิสโกไจแอนท์โดยพุ่งเป้าโจมตีว่า FSG กำลังลำเอียงโดยนำเงินไปทุ่มให้กับลิเวอร์พูลสโมสรฟุตบอลในเครือเพื่อคว้าตัวฟลอเรนเวียตด้วยค่าตัวมหาศาล ความโกรธแค้นของแฟนๆถูกจุดชนวนขึ้นเมื่อการเทรดเดเวอร์ซึ่งเป็นการปลดภาระค่าเหนื่อยมหาศาล เหลือสัญญา250ล้านดอลลาร์เกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกับการที่ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าช้อปปิ้งอย่างดุเดือดในตลาดนักเตะซัมเมอร์ และจากเสียเทนอเล็กซานเดอร์โนให้กับเรอัลมาดริดหงแดงก็คว้าตัวจิมมี่เฟมปงและจอได้มิลักเคอร์เกต แต่ดีลที่ใหญ่ที่สุดก็คือการทุ่มเงินการันตีถึง116ล้านปอนด์หรือ 139.5 ล้านดอลลาร์ เพื่อกระชากตัวฟลอเรนเวียตซึ่งเป็นค่าตัวสถิติใหม่ของสโมสร ไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันนี้ทำให้แฟนบอลเรดช็อคเชื่อว่าพวกเขาถูกหั่นงบเพื่อไปอุ้มทีมฟุตบอลจนเกิดเสียงวิจารณ์อย่างหนักบนโซเชียลมีเดียแฟนๆไม่ได้โกหกเลยตอนที่พวกเขาบอกว่าจอห์นเฮนรี่สนใจแต่ลิเวอร์พูลแฟนคนหนึ่งกล่าว พระเจ้าถ้าผมเป็นแฟนทีมแล้วถูกหั่นงบเพราะไอ้ฟุตบอลบ้าๆนี่ผมคงจะเสียสติ จอห์นเฮนรี่ขายทีมเถอะอีกเสียงเรียกร้องอย่างเกรี้ยวกราด ความจริงเบื้องหลังข้อกล่าวหา อย่างไรก็ตามครับแหล่งข่าววงในชี้ว่าไม่มีการเชื่อมโยงทางด้านการเงินโดยตรงระหว่างการเทรดของเรดช็อคและการซื้อตัวของลิเวอร์พูลเนื่องจาก FSG บริหารงานการเงินของแต่ละทีมแยกจากกันอย่างสิ้นเชิง ยิ่งไปกว่านั้นลิเวอร์พูลยังเป็นสโมสรที่ทำกำไรมหาศาลด้วยตนเองโดยฤดูกาล 2004-2005 ที่ผ่านมาหงส์แดงมีรายได้สูงถึงประมาณ 885 ล้านดอลลาร์จากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและผลงานในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งมากกว่ารายได้ของเรดช็อคที่ทำได้ 574 ล้านดอลลาร์อย่างมีนัยสำคัญ นอกจากนี้ค่าตัวนักฟุตบอลมักจ่ายเป็นเงินงวดซึ่งช่วยลดภาระทางด้านการเงินได้ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างเดนเวอร์กับทีมหลังมีรายงานว่าเขาปฏิเสธที่จะเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นเพื่อช่วยทีมในช่วงวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บซึ่งเป็นอีกสาเหตุสำคัญที่นำไปสู่การเทรดครั้งนี้ ในขณะที่แฟนบอลเรดช็อคกำลังหัวเสียบ๊อบบี้เมลวินผู้จัดการทีมใจแอนกลับแสดงความยินดีอย่างยิ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆการได้ผู้เล่นอย่างเดนเวอร์มันเหมาะกับเราอย่างสมบูรณ์แบบมันสะท้อนเห็นว่าดีลนี้เป็นที่ต้องการอย่างมากของอีกฝั่งและอาจมีปัจจัยซับซ้อนมากกว่าเรื่องเงินเพียงอย่างเดียว ว่าที่แข้งใหม่หงนะครับเวียดได้รับการยกย่องว่าเป็นนิวเตียโก จอมทัพที่เจอร์เก้นคล็อปเคยหลงรัก ดีลประวัติศาสตร์ลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มเงินมหาศาลถึง116ล้านปอนด์คว้าตัวฟลอเรนเวียตจอมทัพอัจฉริยะ ตลาดการนักเตะของลิเวอร์พูลกำลังจะลุกเป็นไฟอีกครั้ง หงส์แดงนะครับเตรียมเดินหน้าเป็นเดี่ยวประวัติศาสตร์คว้าตัวฟลอเรนเวียตมิดฟิลด์พรสวรรค์สูงจากเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นโดยค่าตัวที่คาดว่าสูงถึง116ล้านปอนด์และล่าสุดความคาดหวังได้พุ่งสูงขึ้นไปอีกระดับเมื่อดาวเตะที่เคยถูกเปรียบเทียบกับลีโอเนลเมสซี่ผู้นี้ได้รับการยกย่องว่าให้เป็นติอาโกอาคันตาร่าคนใหม่ ดินซอนเดอร์นะครับอดีตดาวยิงและนักวิจารณ์ฝีปากกล้าได้แสดงทัศนะผ่านท็อปสปอร์ตที่ทำให้แฟนบอล The Kop ต้องตื่นเต้น เด็กคนนี้สุดยอดนักเตะระดับโลกเมื่อคุณได้ดูเขาเล่นมันเหมือนกับการดูติอาโกอาคันตาร่าเล่นไม่มีผิด คุณจำได้ไหมตอนที่ติอาโกเล่นกับลิเวอร์พูลเขาสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ และคุณจะรู้สึกว่าผมรักที่จะดูเขาเล่นเด็กคนนี้ก็เหมือนกันเขาสามารถเอาชนะคู่แข่งยิงประตูอาซิสเล่นในปีกซ้ายและตำแหน่งหมายเลข10ซึ่งน่าจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาซอนเดอร์กล่าวเสริม การเปรียบเทียบนี้มีความลึกซึ้งอย่างยิ่งนะครับเพราะติเอโก คือนักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปอดีตบรมกุนซือผู้ยิ่งใหญ่หลงรักในฝีเท้าเป็นอย่างมากเจอร์เก้นคล็อปเคยยอมรับว่าหากติโก้ไม่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานเขาจะกลายเป็นหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรในโลกคู่ขนาน ผมอยากเห็นอาชีพของติโก้ที่ปราศจากอาการบาดเจ็บเขาทำในสิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าจะทำได้มาก่อนและเขาสามารถควบคุมทุกอย่างในสนามได้อย่างสมบูรณ์ เจอร์เก้นคล็อปเคยกล่าวเอาไว้ การมาของเวียตจึงไม่ใช่แค่การเสริมทัพธรรมดาแต่มันคือการนำจิตวิญญาณและศิลปะในการสร้างสรรค์เกมแดนกลางแบบที่ติเอโก้เคยทำเอาไว้กลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งเพื่อต่อยอดความสำเร็จจากแดนกลางชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างไรอัน สกาเฟนแบร์ก อเล็กซิส แม็กลิสเตอร์และโดมินิก โซบอสไลให้แข็งแกร่งและน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นนะฮะ ระเบิดเวลาในแอนฟิลด์อนาคตโกนาเต้อยู่บนเส้นด้ายนะครับสัญญาเหลือ12เดือนการเจรจาก็มีคืบมาเร็ดจ้องตาเป็นมัน ในการนับถอยหลังสัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังคนสำคัญเหลืออีกเพียงแค่12เดือนเท่านั้นนะฮะทำให้ลิเวอร์พูลตกอยู่ในความเสี่ยงสูงที่จะเสียเข้าไปแบบฟรีๆ ท่ามกลางความคึกคักในตลาดการเสริมทัพยุคใหม่ของอาร์เนอ สล็อตที่คว้าตัวเจอมี่ฟิมปงและใกล้เปิดตัวฟลอเรนเวียตมาร่วมทัพลิเวอร์พูลกลับต้องเผชิญหน้ากับระเบิดเวลาลูกใหญ่ในแผงหลัง เมื่อสถานการณ์สัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้ปราการหลังคนสำคัญกำลังเดินเข้าสู่ช่วง12เดือนสุดท้ายและยังไม่มีวี่แววที่ชัดเจนของการต่อสัญญาฉบับใหม่กันออกไป นี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญสโมสรต้องเลือกระหว่างการเร่งเจรจาให้สำเร็จลุล่วง ตัดสินใจขายเขาออกจากทีมในช่วงสมัยนี้เพื่อป้องกันการเสียไปแบบฟรีๆหรือเดิมพันเสี่ยงไปจนถึงปีหน้า สื่อเรื่องอย่างฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานมาว่าสถานการณ์อาจตึงเครียดถึงขั้นที่โกนาเต้อาจต้องเก็บกระเป๋าออกจากถิ่นแอนฟิลด์เลย ภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนื่องจากความเสี่ยงที่การเจรจาอาจล้มเหลวทำให้ลิเวอร์พูลต้องบีบให้มีการตัดสินใจอนาคต ภายในตลาดการขายนักเตะรอบนี้ ที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือท่าทีของตัวนักเตะเอง ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมโกนาเต้ยอมรับว่าได้รับข้อเสนอใหม่แล้วแต่เมื่อถูกถามว่าจะเซ็นหรือไม่เขาตอบกลับเพียงว่านั่นเป็นการสนทนาอีกเรื่องหนึ่งและล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วเขายังคงปฏิเสธข่าวลือทั้งหมดอย่างแข็งกร้าว คุณรู้ไหมผมแค่อยากจะพูดอย่างเดียวทุกสิ่งที่คุณได้เห็นในโลกโซเชียลมีเดียมันเป็นของปลอมทั้งหมดโกนาเต้กล่าวผมไม่ได้เรียกร้องอะไรจากสโมสรเลยพวกเขาเสนอให้ผมและผมก็ตอบกลับพวกเขาไปแค่นั้นส่วนที่เหลือข่าวลือทั้งหมดมันเป็นของปลอม เขายังคงแสดงความไม่พอใจ ต่อข่าวก่อนหน้านี้ที่ว่าเขาใกล้จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่โดยยืนยันว่าผมไม่เคยเข้าใกล้ที่จะเซ็นเลยเราจะได้เห็นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำพูดล่าสุดของเขาที่ว่าเอเย่นต์ของผมได้พบกับสโมสรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะได้เห็นกันยิ่งสะท้อนภาพความไม่แน่นอนที่น่าอึดอัดสำหรับแฟนบอล สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนขึ้นเมื่อมีรายงานว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกำลังจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะเข้ามาเจรจาในทันทีหากมีโอกาส อนาคตของกำแพงเหล็กชาวฝรั่งเศสในถิ่นแอนฟิลด์แขวนอยู่บนเส้นด้ายอย่างแท้จริงแฟนบอล The Kop คงต้องลุ้นกันตัวโก่งว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 17 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ